โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะฮะผมก็จะมาแกะกล่อง unbox ไดร์เป่าผมของยูเลอร์แกะออกมาอันแรกก็จะเจอซองอันนี้ อันนี้ก็จะเป็นหัวเป่าแบบมี essence นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยนะครับแพ็กเกจมาอย่างดีเลยนะทุกคน ตัวนี้จะมี 2 สีนะครับจะมีสีเขียวและสีม่วงนะรูปทรงของเขาเนี่ยผมบอกเลยนะครับว่ามินิมอลมากเลยนะสวยมากๆนะครับสำหรับไดร์ยูเลอร์สิ่งที่มีมาให้ก็จะเป็นกระเป๋าหัวไดร์แล้วก็ตัวเครื่องที่ผมสั่งมาจะเป็นสีเขียว ซึ่งสวยมากเลยนะและความยาวของสายเขาเนี่ยเขาให้มา 1.8 เมตรนะครับไม่ต้องกลัวนะครับว่าสายจะสั้นจนเกินไป และสำหรับเสียงตอนที่เราเปิดเครื่องหรือไดร์ผมเนี่ยจะค่อนข้างเงียบเพราะเสียงดังเพียงแค่ 59 เดซิเบลนะครับสำหรับโหมดต่างๆนะครับก็จะมีลมเย็น ลมอุ่น ลมร้อน และลมเย็นสลับลมร้อนนะครับส่วนการปรับแรงลมก็จะมีอยู่ 2 ระดับนะครับก็จะมีลมกลางและลมแรงสำหรับไดร์ยูเลอร์ตัวนี้นะครับจะเป็น gen ใหม่ และเขาได้อัปเกรดไอออนลบมากถึง 500 ล้านตัวเลยนะครับสำหรับใครที่จะตัดสินใจซื้อไดร์ยูเลอร์แนะนำตัวใหม่เลยนะครับซึ่งราคาต่างกันไม่เยอะสำหรับใครที่สั่งไปแล้วนะครับสบายใจได้เลยนะเพราะเขาดูแลหลังการขายดีมาก และเขารับประกันนานถึง 2 ปีพิกัดอยู่ตรงตะกร้าสีเหลืองซ้ายมือกดสั่งซื้อและเลือกเป็นเก็บปลายทางก็ได้นะครับ